เข้าใจป่ะเนี่ยยังงงๆ
อันนี้ เข้าใจแต่ว่า ไม่รู้น่าจะเข้าใจด้วยสมองหรือเปล่า ค่ะ คิดว่าคือเหมือนกับ ค่ะรู้รู้ว่า อืมอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าเออเราก็คิดแล้วเราเป็นเราที่เราคิดอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราหมกมุ่นเนี่ยมีแต่หลงสังขารอย่างเดียว แต่ว่าถ้ารู้ว่าเรากำลังหมกมุ่นเนี่ย แล้วก็รู้ว่ารู้ว่าเรากำลังหมกมุ่นแต่ไอ้ที่รู้เนี่ยมันหมกมุ่นไม่ได้ ไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยมันหมกมุ่นไม่ได้ไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยมันรู้ว่าเรากำลังหมกมุ่นไอ้เนี่ยเป็นธรรมชาติที่ว่ามันเป็นธรรมชาติที่ มันเป็นทั้งสังขารและเป็นธรรมชาติที่วิสังขารมันอยู่มันเป็นธรรมชาติที่เป็นวิสังขารไอ้รู้เนี่ยมันเป็นวิสังขาร
ก็รู้รู้ก็พอแล้ว
ก็แค่รู้อ่ะเพราะว่าจะไปทำอะไรอ่ะ ธรรมชาติรู้เนี่ยมันมันนอกจากมันจะรู้ว่าเราหมกมุ่นแล้วมันยังรู้ว่า ไอ้รู้เนี่ยมันสังขารไม่ได้ก็แค่นั้น อ้าวยังไง
รู้อย่างเดียว ค่ะ
ก็ก็รู้ก็แค่รู้อ่ะ คือไอ้ไอ้ธรรมชาติรู้มันสังขารไม่ได้ไง
ค่ะ
ธรรมชาติที่สังขารมันสังขารไปเหมือน ผ้าอีกแล้วผ้าผ้าเนี่ย มันไม่ได้ให้ความหมายอะไรเลยไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ย ไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยมันมัน มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นไอ้เนี่ย ธรรมชาติรู้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นความว่างธรรมชาติเนี่ย แล้วมันก็รู้ออกมาจากมันรู้ออกมาจากความไม่มีอะไร ดังนั้นเนี่ย สังขารก็ ทุกปัจจุบันมีแต่แค่เนี้ย ไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยมัน มันไม่ไม่มีอะไรปรากฏกระดุกกระดิกจุกจิกจุกจิกกระเพื่อมไหวตัวอะไรเลยมันไม่มีอะไรไหวติงเลยมันมีแต่อย่างเงี้ย ทุกปัจจุบันมีแต่ ธรรมชาติรู้ไม่พูดอะไรเลย มันไม่ให้ความหมายอะไรว่าอะไรเป็นอะไรด้วยมันไม่ได้ให้ความหมายว่านี่สังขารอีวิสังขารเลย มันไม่ได้ให้ความหมายอะไรเลย มันไม่มีคำพูดด้วยข้างใน แต่สังขารในใจก็เป็นอย่างเงี้ย มีแต่สังขารในใจก็คือภาพผืนนี้มันจะพูดอะไรมันจะคิดอะไรมันจะตึกตองอะไรมันจะมีอาการอะไรมันก็ มันเหมือนกับเป็นภาพนิ่งอ่ะเป็นหนังนิ่งเลย เขาเรียกหนังใบ้อ่ะ หนังที่ไม่มีเสียงในฟิล์มอ่ะไม่มีคนพากย์ ในใจอ่ะ มันเหมือนกับ สังขารเกิดดับโดยที่ไม่มีคนพากย์อย่างเงี้ย เหมือนกับพวกเราดูนั่งดูเงี้ยแล้วเป็นหนังนิ่งไม่มีคนพากย์ไม่มีหลวงตาพากย์ แล้วสังขารในใจ ก็เกิดดับอยู่ในใจที่เป็นความไม่มีอะไรอยู่เงี้ย รู้จักไหมหนังใบ้ ไม่มีคำพูด ไม่มีการพากย์ไม่มีเสียงในฟิล์ม ใจมันรู้สังขารเกิดดับเหมือนหนังใบ้ มันเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันเลย ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีเป็นแต่อย่างเงี้ย ใจอ่ะ มันรู้สังขารเกิดดับเหมือนหนังใบ มันไม่มีการพากเพิกอะไรเลย เขาจึงบอกว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของคิดของปรุงแต่งได้ของไม่จริง ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของคิดของปรุงแต่งได้ของไม่จริง ไอ้ของไม่จริงอะไรคือเป็นสังขารเกิดดับ แต่ใจอ่ะ มัน มันไม่ไม่มีคำพูดอะไรไม่มีคำอธิบายไม่มีคำบรรยายอะไรเรียกว่านี่สังขารนี่ใจวิสังขารนี่สังขารอีกแล้ว มันมีว่าอันไหนที่มันเป็นความคิดปรุงแต่งอะไรขึ้นมามันก็ เกิดเองดับเอง เกิดเองดับเองมันไม่ได้มีท่องไม่ต้องพูดอะไร มันเหมือนดูหนังใบ้อะหนังนิ่งไม่มีเสียงในฟิล์มไม่มีคนพากย์ เข้าใจไหม มันจะไม่มีคำพูดไม่มีคำอธิบายยิ่งอธิบายยิ่งหลง
เงียบเงียบเงียบลงแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
มันเงียบเงียบลงแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วพอมัน มันเงียบแล้วแต่สังขารยังต้องชีวิตสังขารนี่คือชีวิตยังต้อง ยังต้องดำเนินไปคือลมหายใจเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวยังต้องดำเนินไป จิตส่วนสังขารยังต้องดำเนินไปแต่ใจเป็นเสียงเงียบ เป็นหนังเงียบ แต่ สังขารคือลมหายใจยังต้องหมุนไป แล้วก็จิตสังขารยังต้องหมุนวนไปแต่ใจเป็นเสียงเงียบ ไอ้ใจที่เป็นเสียงเงียบเนี่ยมันบอกใครก็ไม่ได้ มันจะอธิบายใครก็ไม่ได้ว่าเป็นยังไงเพียงแต่ว่า ไอ้เราพูดเป็นภาษามาบอกเนี่ยมันยังไม่ใช่ของจริงเลย ของจริงมันพูดไม่ได้ ว่ามันคืออะไรนี่เราแค่เปรียบเทียบว่ามันเป็นเสียงเงียบ แต่จริงๆอ่ะ มันไม่มีคำพูดเลยว่ามันเป็นเสียงเงียบเงียบอะไรด้วยมัน มันพูดไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่พอไปพูดว่ามันคืออะไรปุ๊บมันปรุงแต่งทันที พุทธเจ้าจึงใช้ว่าปัจจตัง มันรู้ได้แก่ใจเจ้าของเอง
มันไม่มันไม่พูดแล้วเจ้าค่ะ
นั่นแหละ สงบแล้วจึงรู้ รู้อะไรล่ะ ก็รู้ว่าบัดนี้สงบแล้ว สงบจากความหลงปรุงแต่งแล้วจึงรู้ รู้อะไรอ่ะก็รู้ว่าสงบแล้ว สงบจากความปรุงแต่งแล้วเมื่อกี้วุ่นวายอธิบายไงก็พูดแต่วุ่นวายวุ่นวาย วุ่นวายอยู่อธิบายไงไม่เข้าใจความสงบหรอก เมื่อสงบแล้วจึงรู้ รู้อะไรไม่ใช่ไปรู้อะไรก็รู้ว่าสงบแล้ว เมื่อกี้วุ่นวายเหลือเกิน เมื่อสงบแล้วจึงรู้ว่าสงบแล้ว เมื่อสงบแล้วพูดไม่ได้ว่าคืออะไร แต่รู้แก่ใจว่าบัดนี้สงบแล้ว ชีวิตเป็นสังขารต้องดำเนินไป แต่ใจสงบแล้ว ชีวิตเป็นสังขารที่ยังต้องดำเนินไป แต่ใจสงบแล้ว สงบแล้วจึงรู้ว่าบัดนี้สงบแล้ว แล้วก็ชีวิตที่ดำเนินไปก็แค่สิ้นอายุขัย แม้แต่ชีวิตที่สิ้นอายุขัยสังขารสิ้นอายุขัยต่อหน้าต่อตาแต่ใจสงบ แล้วก็สังขารก็ค่อยๆหายใจไม่ออก แล้วก็ดับไป แล้วก็ สังขารที่ต้องดำเนินไปภายในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็ดับลง เหมือนคนนอนหลับ ความรู้สึกตัวความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ค่อยๆดับลง และลมหายใจก็หายใจไม่ออก แต่ใจอ่ะมันรู้ว่าทุกอย่างดับแล้ว
อยู่อยู่กับใจอันนี้
อยู่กับรู้ว่าไม่ใช่ไปอยู่กับใจที่สงบ
อยู่
อยู่กับรู้รู้ว่าใจสงบ
อยู่กับรู้ว่าใจสงบ
แต่ไม่ได้ยึดใจที่สงบแล้วก็ไม่ได้ยึดสังขารที่ต้องดำเนินไป อยู่กับรู้ว่าใจสงบแล้ว แต่ไม่ได้ไปยึดใจที่สงบไม่ได้ยึดสภาวะใจที่สงบอยู่กับรู้ว่าใจอะสงบแล้วสังขารก็ยังต้องดำเนินต่อไปชีวิตสังขารคือชีวิตยังต้อง ยังต้อง เหน็ดเหนื่อยรับบาปข้อกรรม เป็นวิบากกรรมชาติสุดท้าย แต่รู้ว่าใจสงบแล้วอยู่กับรู้นะไม่ไปอยู่ไม่ไปอยู่ยึดใจที่สงบเข้าใจไหม พระอริยเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้รู้ว่าสิ้นผู้เสวย สิ้นตัวตนของผู้เสวยสิ้นผู้เสวยทั้งสังขารและ คือสิ้นผู้เสวยคือไม่รังเกียจสังขาร สิ้นผู้เสวยคือไม่ยึดถือใจที่สงบ แต่ใจก็สงบอยู่สังขารคือชีวิตต้องดำเนินไปแต่ผู้ยึดถือไม่มี อยู่กับรู้ความจริงอย่างเนี้ยว่าใจสงบแล้วสงบแล้วจึงรู้ว่าสงบแล้วแต่ไม่มีผู้ยึดใจสงบแล้วก็ไม่รังเกียจสังขารเพราะว่าเห็นว่าสังขารเนี่ยมันเป็นชีวิต มันยังต้องดำเนินไปอยู่เพราะว่าจนกว่าจะตาย มันเป็นวิบากกรรมชาติสุดท้าย ไอ้ตัวนี้มันจะเฉียดฉิวแล้วสังเกตดีนะ รู้ว่าอยู่กับใจที่สงบเนี่ย ไอ้ใจที่สงบเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนไหวไม่ปรุงแต่งไม่อะไรใช่ไหม ไอ้รู้เนี่ยก็มันมันที่ว่ารู้อยู่รู้เนี่ยมันมันคู่ใจที่สงบมันก็จะไม่ปรุงแต่งไม่เคลื่อนไหวเหมือนกัน ตรงนี้มันสังเกตให้ดีๆ คือรู้เนี่ยมันอยู่คู่กับใจสงบ เหมือนกับว่าพอน้ำสงบแล้วเนี่ยเปรียบเหมือนพอน้ำน้ำเนี่ยมันสงบ ต่อให้สังขารในโลกวุ่นวายยังไงก็ตามแต่น้ำเนี่ยสงบเมื่อน้ำสงบเนี่ย พระจันทร์ในน้ำก็พระจันทร์เต็มดวงในน้ำเป็นธาตุรู้เนี่ยเป็นเป็นธาตุรู้ก็ปรากฏขึ้น ความจริงมันไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่พอ เงาพระจันทร์ในน้ำเนี่ยมันก็มีตลอดเวลาแต่พอน้ำกระเพื่อมมันก็เลยมองไม่เห็น แต่เมื่อไหร่ใจสงบแล้วไอ้ธาตุรู้มันก็รู้อยู่กับรู้กับใจสงบเป็นคู่กันคือเมื่อไหร่ที่น้ำน้ำสงบแล้ว น้ำใจเนี่ยสงบแล้ว ไอ้รู้เนี่ยมันก็มาคู่กับ น้ำใจที่สงบ คือรู้เนี่ยเปรียบเหมือนพระจันทร์ในน้ำมันไม่สามารถยึดได้ทั้งน้ำใจที่สงบและไม่ได้ยึดสามารถยึดพระจันทร์ในน้ำได้ พระจันทร์ในน้ำเนี่ยรู้อยู่ว่ามีอยู่จริง เป็นธาตุรู้คู่กับใจที่สงบก็จริง แต่พอ จะไปยึดน้ำที่สงบ สมมติเราจะไปยึดที่ไปยึดใจที่สงบก็เท่ากับเหมือนกับไปยึดที่น้ำน้ำที่นิ่งน้ำที่สงบก็เท่ากับมีตัวเรากระโดดลงไปในน้ำแล้วน้ำนั้นสงบไหม เออน้ำนั้นก็จะไม่สงบ พระจันทร์ในน้ำก็เป็นไงเงาพระจันทร์ในน้ำก็หายไปพร้อมกัน ธาตุรู้ก็ไม่มี เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ มีตัวเรากระโดดเข้าไปจะไปเอาพระจันทร์ในน้ำ ความสงบก็เป็นไง
หายไป
หายไปเพราะเรากระโดดน้ำไปจะว่ายไปเอา เงาพระจันทร์ในน้ำไอ้นั่นก็หายไป พระจันทร์เงาพระจันทร์ก็หายไป แล้วก็น้ำนิ่งก็หายไปความสงบก็หายไปเหลือแต่ความวุ่นวาย แต่เมื่อไหร่เนี่ย ใจสงบ ธรรมชาติรู้ก็ปรากฏคือพระพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ ดังนั้น ธาตุรู้อ่ะไม่ได้เป็นเป็นใจที่สงบ แต่มันคู่อยู่กับใจที่สงบเมื่อไหร่ใจสงบแล้วธาตุรู้หรือนิพพานธาตุจะปรากฏ มันไม่ได้หายไปไหนเลยแต่มันมีอยู่นั่นแหละแต่ใจพอใจมันไม่ไม่สงบ มันก็เลยมองไม่เห็น พระจันทร์ในน้ำ รู้อยู่เห็นอยู่รู้แก่ใจอยู่แต่ยึดไม่ได้พอจะยึดปุ๊บก็เท่ากับมีตัวเรากระโดดลงไปในน้ำยึดน้ำที่นิ่งน้ำที่สงบ หรือยึดจะไปเอาพระจันทร์ในน้ำไปเอาธาตุรู้ ที่มัน มันคู่กับใจที่สงบ พอเรากระโดดไปนั่นแหละเสี้ยวที่เรากระโดดไปหายหมดเลยทั้งน้ำที่สงบและเงาพระจันทร์ในน้ำมันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ความจริง ว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้ว่าใจสงบแล้วและใครละรู้ก็พระจันทร์วันเพ็ญเนี่ยมันรู้ว่าบัดเนี้ย ใจที่ใจสงบแล้วคือน้ำน้ำใจอ่ะมันนิ่งแล้วสงบแล้ว มันรู้ออกมาจากพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ ว่าบัดเนี้ยใจสงบแล้วมันจึงเปิดเผยออกมาคือรู้ รู้ว่าใจสงบแล้ว จึงบอกว่าสงบแล้วจึงรู้ รู้อะไรไอ้รู้เนี่ยมันก็เลยปรากฏมาเมื่อใจที่สงบแล้ว แต่พอหลงสังขารความสงบก็หายไปแต่พอใจสงบแล้วอยากได้ใจสงบก็เหมือนกับเรากระโดดลงไปในน้ำอยากได้ธาตุรู้ที่คู่อยู่กับใจสงบก็เหมือนกับเรากระโดดไปในน้ำหายไปทั้งน้ำใจที่สงบแล้วก็ พระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ ทำไมตอนแรกมันจึงวุ่นวายแต่ความวุ่นวายเพราะมันเอาตัวเราไปไปหาพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ ถ้าเรายังเอาตัวเราไปหาพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ ไปหาใจที่สงบ มันย่อมไม่มีวันสงบเพราะเราว่ายอยู่ในน้ำ เราว่ายหาไปหามาหาไปหามาอยู่นั่นแหละ เรานั่นเองอ่ะที่ทำให้น้ำไม่สงบ และพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำก็ไม่โผล่มาให้เราเห็น เห็นแล้วรู้แล้วก็ยึดถือไม่ได้ เพราะถ้ายึดถือก็เอาตัวเรากระโดดลงไปอีก
ถ้าปล่อยให้มันเป็น ไม่ได้ ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นมันก็จะสงบ อยู่อย่างนั้น
ใช่เลย และพระจันทร์ก็ก็วันเพ็ญกับน้ำก็คู่กันเช่นนั้นตลอดไป แต่ถ้าเมื่อไหร่คิดจะอยากได้มัน เมื่อนั้นเนี่ย มันก็หายไปทั้งคู่ ความจริงมันไม่ได้หายไปนะแต่ตัวเราไปทำให้น้ำขุ่น เราปฏิบัติผิดมานาน เอาตัวเราไปแช่อยู่ในอารมณ์นิ่งเฉยมานานหลายภพชาติ แบบนี้รู้ความจริงแล้วว่า ธรรมชาติมีอยู่แต่ยึดถือไม่ได้ ธรรมชาติ น้ำใจที่สงบมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่มันคู่กับธาตุรู้คือพระจันทร์ พระจันทร์ในน้ำ เป็นธาตุรู้ที่เป็นนิพพานธาตุ เมื่อไรใจสงบ จึงรู้ว่านิพพานธาตุก็คือพระจันทร์เพ็ญในน้ำ ความรู้ที่รู้ออกมาจากใจที่สงบเนี่ยคือนิพพาน เขาเป็นอยู่เช่นนั้นเนี่ย แต่ยึดถือเขาไม่ได้ เมื่อมายึดถือเขาเขาก็เป็นเช่นนั้นน่ะ ตลอดไป แต่พอยึดถือเขาก็เท่ากับมีตัวเรากระโดดไปในน้ำใจที่สงบหายก็หายไปธาตุรู้เดี๋ยวเป็นเงาพระจันทร์เหมือนกับพระจันทร์เงาพระจันทร์ในน้ำก็หายไป เราก็จมอยู่ในความทุกข์หลายภพชาติยาวนานมาก ความรู้ออกมาจากใจที่สงบนั่นแหละ นั่นแหละคือนิพพานธาตุ หรือพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ รู้อยู่เห็นอยู่ว่า มีอยู่เป็นอยู่เช่นนั้นแต่ยึดถือไม่ได้ ใครล่ะจะสามารถยึดถือพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำมาครอบครองได้ ไม่มีใครทำได้ มันรู้อยู่มีอยู่ แต่จะเอาเข้าจริงอ่ะไปยึดถือจริงๆมันไม่มีตัวตนไอ้ธาตุรู้เนี่ย มันจึงยึดถือบังคับครอบครองไม่ได้ ธรรมชาติรู้ที่เป็นนิพพานธาตุเนี่ย มันรู้อยู่ว่ามีอยู่ เห็นอยู่เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ แต่เมื่อจะไปเอามันมาครอบครองไปยึดถือเจ้าของมันกลับหายไป เพราะมันมีอยู่แต่มันไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ยึดถือมันไม่ได้ เราปฏิบัติผิดกันมานานมาก เราแสวงหาในสิ่งที่ไม่สามารถยึดถือได้ แต่มันมีอยู่จริง แต่ครั้นจะไปเอามันได้ให้จริงๆกลับมันกลับหายไป จึงเปรียบเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำ รู้อยู่เห็นอยู่ในใจ แต่จะไปเอามันจะไปยึดถือมันกลับไม่มี เราจึงปฏิบัติผิดกันมานานมาก เราจึงต้องทุกข์ กันแสนสาหัส มีแต่ ทำให้น้ำใจกระเพื่อม ด้วยความอยากเอาอยากได้อยากเป็น มีแต่ความอยากอยากมีแต่ความยึดมั่นถือมั่น มันก็เลยทำให้ มีแต่สังขารสังขารน้ำกระเพื่อมหากว่า สุดท้ายเรานี่เองเนี่ย เป็นคนไปกวนให้น้ำขุ่น เราก็ไม่รู้ตัวสักทีว่า เราเองนั่นแหละเป็นผู้ที่ไปกวนให้น้ำขุ่น ตอนนี้ท่านก็จะรู้แล้วว่า ทุกปัจจุบันขณะจะต้องมีความเป็นอยู่อย่างไร เพราะสัจธรรมความจริงมีแค่นี้ เมื่อไหร่ใจของท่านสงบ ธาตุรู้ ซึ่งเปรียบเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญในน้ำก็จะปรากฏขึ้น แต่ความจริงเขาไม่เคยหายไป แต่เพราะตัวเราไปกวนให้น้ำขุ่น ดังนั้นหลายคนที่มาปฏิบัติแล้วก็ว่างเปล่าเรามาให้เช็คตรวจสอบว่างยัง ว่างยัง มันใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ความว่างนะคะมันเงียบ
แต่ มันทั้งไม่ใช่ความว่าง มันไม่ใช่ทั้งความเงียบมันไม่ใช่ทั้งความสงบ ว่างยังเงียบยังสงบยังมันไม่ใช่ทั้งความว่างมันไม่ใช่ทั้งความสงบ มันไม่ใช่น้ำที่นิ่ง แต่มันคือเงาพระจันทร์ในน้ำ ที่ได้แต่รู้ ว่ามันสงบแล้ว มันคือพระจันทร์ในน้ำ ไม่ใช่ เราไปยึดความว่าง ใจที่ว่างใจที่นิ่งใจที่สงบอันนี้มันคือน้ำมันคือน้ำที่นิ่ง แต่ พระจันทร์ในน้ำอ่ะ มันไม่ใช่น้ำที่นิ่ง จะได้คนไม่เข้าใจว่างยังนิ่งยังสงบยัง เมื่อไหร่ใจสงบเนี่ยพระจันทร์ในน้ำจึงปรากฏ ไม่ใช่ว่า เข้าใจผิดแล้วมา วางยังนิ่งยังสงบหรือยังนิพพานหรือยัง ไอ้อย่างนี้มันก็เท่ากับไอ้เราเนี่ยอยู่ในน้ำนั้นเนี่ย แล้วก็ทำให้น้ำนั้นขุ่นตลอดเวลา แล้วเราก็เข้าใจผิดเราจะไปยึดน้ำที่นิ่ง แต่เราหายรู้ไหมว่าไอ้ขณะที่เราพยายามยึดน้ำที่นิ่งเนี่ยใจที่สงบนิ่ง อันนั้นเนี่ยก็มีตัวเราอยู่ในนั้นนะมันไม่ได้สงบหรอก ธาตุรู้นิพพานธาตุก็ไม่เปิดเผยออกมา สอนเท่าไหร่ก็พวกเราก็แต่คนที่หมายยึดถือไว้มันก็ไม่เข้าใจพูดยังไงมันก็เข้าใจเพราะเข้าใจว่าไอ้ตัวเรานี่แน่มันกระโดดลงไปในน้ำมันทำให้ใจไม่สงบแล้วก็เงาพระจันทร์ในน้ำก็ไม่ปรากฏ เพราะเราจะไปเอาน้ำที่ว่างน้ำที่นิ่งน้ำที่สงบ ตัวไอ้ธาตุรู้ ที่ได้แต่รู้ก็ไม่เข้าใจมันคืออะไร เนี่ยมันปฏิบัติเลยมั่วมั่วมากๆ ชีวิตมันเลยอยู่ทั้ง ในโลกของความทุกข์ในโลกนี้และในในโลกต่อๆมาหลายภพชาติยาวนานก็เพราะตัวมั่วเนี่ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เราเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เราเห็นเจ้าเจ้าก็แช่มาตั้งแต่เด็ก เพราะอะไรมั่วมาข้ามภพข้ามชาติ ใช่ไหม
เมื่อก่อนเป็นหนักมากเจ้าค่ะ คือนั่งเหม่อได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลยเจ้าค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เจ้าก่อนเป็นมากเลยแช่ข้ามภพข้ามชาติมาเป็นมากเลย เป็นเป็นเด็กเอ๋อเลย นั่ง นะแช่เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมง มันไม่เอ๋อได้นั่งแช่
ขี้ลืมด้วยเจ้าค่ะ มีครั้งหนึ่ง จะไปเอาน้ำมาเจ้าค่ะ เดินสี่รอบ กว่าจะ พอถึงปลายทางก็ ลืมว่าตัวเองเดินมาทำไม เดินอยู่หน้าตู้เย็น อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ถึงตอนนั้นน่ะรู้ว่าต้องไปปฏิบัติธรรมแล้วเพราะว่าแย่แล้ว
เดินเดินจะไปกินน้ำไปตู้เย็นสี่รอบไม่รู้ไปเอาอะไร
ใช่เจ้าค่ะ เป็นหนักจริงๆเจ้าค่ะ
พวกเราค่อยมีกำลังใจหน่อย นี่เดินไปเอาน้ำตู้เย็นสี่รอบจะไม่รู้เดินมาเอาอะไร นี่พวกเรามีกำลังใจขึ้นมาหน่อย เนี่ยไหมแล้วสุดท้ายก็แก้ได้ ดีแล้ว เกิดตายมาหลายภพชาติ ไม่มีคนช่วยแก้ให้เกิดตายเป็นลูกอีกอีกภพชาติ ชาตินี้ยังเดินไปเอาน้ำไปตู้เย็นสี่รอบยังไม่รู้เดินทำไมถ้าชาติต่อไปหนักยิ่งกว่านี้เรื่อยๆไม่มีน้อยลงนี่โชควาสนาดีมากเลย เข้าใจอย่างไหนได้ช่วยอธิบายเอาใจพูดเอาใจให้ทุกคนเข้าใจที่อ่ะพูดใหม่จะได้ป้องกันการผิดพลาด พูดชัด
พูดไม่ค่อยถูกเจ้าค่ะแต่ว่าตอนแรกคือ ที่ดิ้นดิ้นรนมากก็เห็นว่าดิ้นรนมากแต่ว่า ไม่รู้ว่า จะแก้แก้ยังไงแก้ แก้ก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แต่ว่า พอ พอหลวงตาบอกว่ามันเหมือนหนังเงียบ มัน ดูมันเฉยๆดูมันเงียบๆมันก็ค่อยๆค่อยๆสงบลงแล้วมันก็เหลือแต่ความ ความไม่ไม่ได้พูดอะไร เหลือแต่ความ มันก็เคลื่อนไหวอยู่แต่ว่ามันไม่มีคำพูดเจ้าค่ะ มัน แต่ก็ไม่รู้แล้วมันจะหลงอีกไหมเจ้าค่ะมันจะหลงอีก
ถ้าหลงอีกก็เท่ากับเราก็กระโดดน้ำไป น้ำมันก็ เป็นไงถ้าเรามีตัวเรากระโดดน้ำไป
มันก็ไม่เงียบแล้ว
เออมันก็ไม่เงียบแล้ว ธาตุรู้ นิพพานธาตุมันก็หายไป แต่ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็เพราะเรากระโดดน้ำไป พอเราอ้าวมีสติปัญญาขึ้นมา กูนี่ว่ากระโดดน้ำจะไปเอาอะไร แล้วมันทำไง ไม่รู้กูเนี่ยเป็นคนกระโดดน้ำลงไป มันจึงทำให้ใจมันไม่เงียบไม่สงบ ธาตุรู้นิพพานธาตุก็ไม่ปรากฏ มันก็ต้องทำไง มีกูเป็นคนกระโดดน้ำไปรู้ตัวแล้วก็ต้องไง
ก็ไม่ ไม่ต้องทำอะไรกับมัน
เออก็ใช่ยิ่งทำอะไรก็ยิ่งน้ำยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก
ก็เงียบอีก ค่ะ
ก็ถูกต้องแล้วยิ่งกูพยายามจะเอากูออกมาจากน้ำที่มันเพื่อเอาเอากูจะพยายามจะเอาตัวกูออกมาให้น้ำสงบมันเป็นยังไง มันก็มีตัวกูซ้อนไปเรื่อยๆใช่ไหม
มัน ใช่ค่ะ
เพราะไอ้ตัวกูมันเกิดตายเกิดตายอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่ว่ามีตัวเดียว เพราะตัวกูจะไปช่วยตัวกู เอาออกมาจากไอ้ที่มันสงบเพื่อให้มันสงบพอตัวกูจะไปช่วยเอาตัวกูออกมาเพื่อให้น้ำสงบไอ้ตัวกูตัวหลังก็ทำให้น้ำ ปรุงแต่งเรื่อยไป
ถ้าเราจะตายเราก็อยู่กับความ เงียบนี้
รู้
ความรู้อยู่ว่า ไอ้ที่เคลื่อนไหวมันจะ
เออ
ก็จะ
เคลื่อนไหวก็คงเหมือนเดิมใจก็คงสงบเหมือนเดิมอยู่กับรู้นะ
อยู่กับรู้
แต่ถ้าไปยึดสงบเมื่อไหร่อะปรุงแต่งความสงบก็หายไป
ความสงบ นะคะ
เมื่อไหร่ไปยึดยึดความสงบปุ๊บหรือจะไปยึดรู้ที่เป็นนิพพานธาตุก็เท่ากับมีเรากระโดดน้ำแล้ว ใจที่สงบและธาตุรู้ก็หายไปไม่ปรากฏ แต่ความจริงอ่ะมันไม่ได้หายไปเพราะเราอ่ะกระโดดลงไป กระโดดน้ำไป
เหมือนกลอง ถ้าเราตีมันถึงจะดัง แต่ถ้าเราไม่ตีมัน มันก็ไม่ดัง
เออใช่
มันก็เป็นกอง แบบนั้น
ถูกต้องแล้ว เสียงที่ไม่มีคนตีเนี่ย คือเสียงเงียบ เสียงเงียบคือเสียงที่ไม่ไม่ไม่มีคนตีไม่มีเสียงดัง แต่เสียงเงียบก็อยู่ในท่ามกลางเสียงดัง เมื่อใจเราเงียบสงบแล้วเนี่ย ธาตุรู้มันก็อยู่คู่รู้สัจธรรมความจริงเนี่ยมันก็อยู่คู่กับ ธรรมชาติว่าเสียงเงียบมันมีอยู่เสียงดังมีอยู่ ความสงบมีอยู่ความเคลื่อนไหวมันมีอยู่มันเป็นธรรมชาติคนละส่วนกัน เมื่อเราเข้าใจเงี้ยเราจะเข้าใจธรรมชาติภายนอกเราเข้าใจธรรมชาติภายนอกจะเข้าใจธรรมชาติภายในต้องดูสิเนี่ย ธรรมชาติรอบตัวเราตัวนี้เป็นยังไง เราได้ยินเสียงอะไรบ้าง
มันก็มีมันก็มีเสียงดังแต่ว่า มันก็ไม่ไม่เกี่ยวกัน มัน
เออใช่
ค่ะ
ธรรมชาติภายนอกมีเสียงกบ เสียงอ่างเสียงจิ้งหรีดเสียงสัตว์ร้องกันระเกงเซ็งแซมเพราะฝนตก แต่เสียงเงียบไม่ได้หายไป เสียงดัง มีแหล่งกำเนิดของเสียงดัง เสียงเงียบ ไม่มีแหล่งกำเนิด
ใช่
เสียงจะดังเท่าไหร่ก็ตามมีระยะทาง มีความถี่ของเสียงดัง เสียงเงียบ ไม่มีระยะทาง ไม่มีคลื่นความถี่ ไม่มีระยะทางไม่มีคลื่นความถี่ ดังนั้นเสียงเงียบ จึงครอบคลุมโลกธาตุภายนอกและโลกธาตุภายในหมด ที่เรากล่าวพูดแต่แรกว่าอะไรก็เป็นโลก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 มีอะไรบ้าง แต่เสียงเงียบเนี่ยครอบคลุมโลกทั้งหมดเลย เสียงดังมีอยู่แค่ในโลกอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ในโลก แต่เสียงเงียบ มันครอบคลุมโลกหมดเลย มันไม่มีขอบเขต ไม่มีแหล่งกำเนิดของเสียงเงียบ แต่เสียงดังมีแหล่งกำเนิดของเจ้าของเสียง เสียงเงียบไม่มีแหล่งกำเนิดของเจ้าของเสียง มันต่างกันฟ้ากับดินตรงนี้เนี่ย เสียงเงียบในใจ ไม่มีแหล่งกำเนิดของเจ้าของเสียง แต่เสียงดังมีแหล่งกำเนิดของเจ้าของเสียงคือกูนี่เอง เป็นเสียงดัง
มัน มันจะคงอยู่อย่างนั้น
ธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นตลอดกาล มันเป็นเช่นนี้ตลอดไปแม้แต่พุทธเจ้ากี่พระองค์ก็มาค้นพบธรรมชาตินี้ ไม่ได้ค้นพบธรรมชาติที่แตกต่างกัน เขาจึงเรียกว่าสัจธรรม